สวัสดีครับ วันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับ
เสียตาหน่อย
เสียงตาน้อยนะครับ เริ่มเลยครับ ผู้สาวนี่
นี่สาวสาดีเทนอ โอ้ยนอสนใจเจ้าบ่าวนี่เสียงตาก็ไม่ได้ออกไปเรื่อยนี่ ก่อยนางดินดีที่ที่ตายห้ามใจเดินจะขึ้นเคยกับเพอ
ใครกันนั่ง
ค่อยค่อยค่อยดีแต่เด้อสุดท้ายแฟนคนแต่เด้อสวย คอยเดียวโอ้ค่อยตัวภาษาเต่ามาบ่ ปัจจกาที่ไรละทองพวกกันละพี่ละกุกกุกกันนี่เรื่องขอโทษครับ แค่ว่าเธอที่ที่เต้ายานเราแต่ที่ที่เปล่าที่ที่เผาลงมาเราสุดท้ายเสือเท่านี้มาให้เพราะว่าจะให้เราไว้โทกัน อันโตตะโตผู้เฒ่าเดียวเจ้าคนละเดียวใจเดียวพอเสียสัญญา เป็นนั้นเป็นตั้งแต่ร้อนลงมาเราจะสู้ขา อ่าใจไม่เห็นของคนอื่น
คอยกันนั่ง
ปัก
เด้อ
รักจกแล้วด้วย
เอาจบจบแล้วครับจบแล้วนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย เอาส่งจุ๊บน้ำ
ปักเอาเอาเพลงเพลงหนึ่ง
เพลงหนึ่งเพลงยัง
เพลงอัน
หนึ่งพันกิโล
เออหนึ่งพันกิโลนะ
จัดไว้ครับเพลงหนึ่งพันกิโลนะครับทุกท่าน
ตา ตาพิซซ่าแพะ
โอเคครับจัดให้ครับ
สามสามเพลง
จัดให้ครับ หนึ่งพันกิโลนะครับ
หนึ่งพันกิโล จากกทม มีตั้งนานเก้าทานเมืองเนือง มียังสาวทุกนางงานเนือง ที่เขาคิดถึงเดินที่รักมันทง คอย ปัก ปักยังอีก
ดัง
ขอ
ดัง
เธอ
ทะเล
เด ที่ควักลวกรอไปซ้าย
กับหาดทราย ที่มี
ข้ามา ต้องโดนต้องลองก็
เออ ด้วยกัน
กัน ลูกลูกกันไปตื่น
เออ
ที่ฉัน ปะเพียงอดสันก็ตาฝนอดทน ดังว่าเธอที่สับมีเธอ โนนานเดียพระดังไพ่ดังไม่มา อีคนนู้นก็มีมาหา แต่ไม่มีใครนักที่ที่ที่ค่อยกลับมา ตั้งตัวเถิดมอง ฮือฮือ ปักนกแล้ว ลูกดูปักจงแล้ว วันเนี้ย
ดังเท่านี้เดี๋ยว
มวยมวยจงแล้ว
บ่
เออ
เอาจบแล้วครับสองเพลง
ถ้า ถ้าพิซซ่าแพ้
วิชาแพะนะครับเอาสามเพลงรวดไปเลย วิชาแพะนะครับเนาะ
ตับ ตับตับบ่บ่มีมีตอง
นะ
ตับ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 บ่มีมีมีตอง
หรือผมมีวิกตอง
เออ
เออเอาวิชาแพะก่อน คุณคุณครับ
ผมมีดึงล้านโลลาบอก เพื่อตัวการงานเป็นไปไปแต่คนบ้านเรา ประวัติศาสตร์เก่ากำพร้า เป็นคนเป็นเป็นคนตามาละเอียดเขาหนูเขาเล่นเป็นเฟ พิซาเพะ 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 พิซาเพะ
เป็นวิชาที่
ถ้าจะจะชอบ ไทยเป็นวิชาที่จะครับครับรุ่นใหม่เป็นวิชาที่จะเขาค่ะที่ไทยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปแล้วเล่าไป
จบแล้วครับสามเพลงรวด
ครับ